เพราะทุกวัยต้องใช้พลังงาน สุขภาพที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ กล้ามเนื้อหย่อนคล้อย อยากมีกล้ามเนื้อที่ firm กระชับ อ่อนเพลีย ไม่สดใส อยากสดชื่น มีภาวะเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด อยากลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ข้อเข่าเสื่อม กระดูกเปราะบาง อยากมีกระดูกที่แข็งแรง ป่วยง่าย แผลหายช้า อยากสุขภาพดี ฟื้นตัวไว ผิวแห้ง ผมร่วง เล็บเปราะ อยากมีผิว ผม เล็บที่แข็งแรง หากมีสัญญาณเหล่านี้ ร่างกายกำลังบอกคุณว่า คุณขาดโปรตีน เพราะร่างกายประกอบไปด้วยโปรตีนมากถึง 20% เราจึงต้องกินโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวัน แต่ถ้าหากกินโปรตีนให้เพียงพอเป็นเรื่องที่ยาก นี่เลย ง่ายนิดเดียว เพียงเติมโปรตีนด้วย พีแพลนท์โปรตีน นวัตกรรมการสกัดโปรตีนเข้มข้นจากถั่วลันเตาสีเหลืองและอัลมอนด์ โปรตีนสกัดจากถั่วลันเตาสีเหลือง ซ่อมแซมเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน ไขมันต่ำ ต้านอนุมูลอิสระ โปรตีนสกัดจากอัลมอนด์ช่วยลดคอเลสเตอรอล บำรุงผิวและลดริ้วรอย กระตุ้นการนอนหลับ ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ พีแพลนท์โปรตีน โปรตีนสูง กรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย 0% คอเลสเตอรอล 0% แลคโตส ไม่มีกลูเตน ตัวช่วยดูแลสุขภาพ เหมาะกับทุกวัย ผู้ที่ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ ผู้ป่วยโรคสูญเสียกล้ามเนื้อ ผู้มีภาวะเสี่ยงโรคไขมัน หลอดเลือด ผู้มีภาวะอ้วนหรือทุพโภชนาการ แพ้แลคโตส หรือกลูเตน กินมังสวิรัติหรือทานเจ ก็ทานพีแพลนท์โปรตีนได้เหมือนกัน พีแพลนท์โปรตีน ย่อยง่าย ดูดซึมไว ไม่อืดท้อง เติมพลัง พร้อมทุกวัน สำหรับทุกวัย โพลีเฮิร์บส่งต่อความสุขสู่ทุกคน